บ้านเรานี่ก็ใช่ว่าจะมีคนได้บวชกันบ่อยๆ แล้วการบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ คนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเรา ไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อบุพการี เพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้ว ทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมา ทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคนน่ะ มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดี เผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง ซึ่งประโยชน์อันนี้น่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย คนเรา เวลามาก็มาตัวเปล่า เวลาไป ก็ไปตัวเปล่าเหมือนกัน สิ่งเดียวที่เหลือไว้ข้างหลังได้ ก็คือคุณความดีต่างๆ ที่ได้ทำไว้ ชีวิตคนเราเนี่ย อายุใช่ว่าจะยืนไปถึงพันปีหมื่นปีซะเมื่อไหร่ เจอหน้ากันชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว เมื่อเราตายจากกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ในช่วงเวลาที่เป็นโอกาสอันน้อยนิดเนี่ย เราควรจะทำความดีต่อกัน อะไรที่อภัยให้กันได้ ก็อภัยให้กันซะ อะไรที่เราทำเพื่อคนอื่นได้ อะไรที่ทำแล้วเป็นการทดแทนบุญคุณคน ก็รีบทำ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง